JK Lifeweaver Player Marvel Rival มาเล่น Overwatch ไม่สิต้องบอกว่า Player Overwatch มาเล่น Marvel Rival ถึงจะถูกนะครับ เอาละครับ เล่นเกมนู้นก็ support เล่นเกมนี้ก็ support จะเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บ มาดิ มาดิ ผมก็ฮิวไง แล้วผมก็ฮิว ผมก็ฮิวว้ายตัวข้างหลังมา อุ้ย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 ตัวข้างหลังมาครับ ตัวข้างหลังมาครับ ฮิวก่อน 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 จังหวะนี้ผมฮิวก่อน ผมฮิวก่อน ผมฮิวทุกคน แล้วผมฮิวหมด สวยครับ สวยครับ แล้วพอจังหวะนี้ผมได้หมดอะ แล้วผมฮิวได้หมดอะเฮ้ยเพื่อนปุ๊บ เฮ้ย สวยไหมครับทุกคน สวยครับ สวยครับ เฮ้ย เมอร์ซี่ เมอร์ซี่จะเอา เฮ้ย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 เมาก้า เมาก้า ไม่เอา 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 อย่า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  อย่ามาทำอย่างนี้ อย่ามาทำอย่างนี้ มันไม่ได้อะ คุณจะมาทำแบบนี้กับผมมันไม่ได้นะ แม่ เอาดิ เกนจิเขาสู้ไง อุ้ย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 อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งครับใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ โอ้โห เฮ้ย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  ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ เฮ้ยฮิวก่อน ผมฮิวก่อน แล้วผมดึง ก่อน โอเค ผมดึงละ อุ้ย อุ้ยโห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ย
You will die.
โอเค เคซี่มาแล้ว แน่ๆตรงนี้มีไหมไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มี แน่แน่ แน่แน่กลัวเขาเห็นไง ผมก็กลัวเขาจะเห็นบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวผมดึงไลฮาร์ดมาดีกว่า แล้วผมดึงไลฮาร์ดมา มาเลย เอาดิ เอาดิ แล้วไลฮาร์ดผมอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยอย่าอย่าอย่าเออ อัปการดาราปุราปุราปุติง ไม่นะ เพื่อนเสียชีวีและชีวัน เกนจิ เกนจิครับ เกนจิ ดึง เชดเกสวยเกิน สวยไปปะ ไอ้ฉากมันเกสวยไปปะ แม่ ใครทำได้ผมถามจริงเหอะวะ บนโลกใบเนี้ยบนจักรวาลล้านปีแสงเนี่ย มันไม่มีมนุษย์ผู้ใดทำได้แล้ว ผมฮิวต่อไป โอ้โห ไปเล่นฮิว Marvel Rival มาเอาซะลืมเลยว่าต้องกดยิง เฮ้ย จังหวะนี้ สวย แล้วผมสวยจัดอะ แล้วผมดึงเกนจิสวยจัดอะ ผมจะเป็นผู้เล่น player Lifeweaver ที่เก่งที่สุดในใจอุ้ยเฮียชิบหาย อุ้ย มาดิผมก็ไลโพเทงไลเฮ้ย อย่าพึ่ง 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 ปกป้องใครไม่ได้เลยเฮ้ยไปหาละ ไปหาละ ไปหาละอ่ะ ผมก็ฮิวไป ผมก็ฮิวไปก่อน ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน โอเค ไหวชิวนะครับ ไหวชิวนะครับทุกคน ไหวชิว ไหวชิว เฮ้เฮ้ฮิวไปก่อนนะครับฮิวไปก่อน โอ้ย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 เชอะเชอะมาเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะยิงผมอะแม็กกี้เหรอ อุ้ย เฮ้ย แล้วผมอุ้ย ชิบหาย ลืมดึง ไม่เพื่อนขอโทษ ชิบหาย ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันมาเอาผมแล้ววะ เฮ้ย งั้นขึ้นก่อน งั้นขึ้นก่อน ดึงขึ้นก่อนโอเค ให้ศัตรูเขาเสีย self ให้ศัตรูเขาเสีย self อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ โอ้ได้อยู่ยังได้อยู่ผมยังฮิวทีมได้อยู่โอเค โอเค ผมขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่มีดึงผมไม่มีดึงเฮ้ยชิบหายตาย ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมดึงสวย ผมดึงชุบเพื่อนได้ครับ ชุบไม่ใช่ชุบเพื่อนดิช่วยเพื่อนเออชุบอะไรวะยังไม่ได้ชุบใครเลย ฮึบ ผมฮิวต่อแล้วผมฮิวต่อสวย มันต้องฮิวอย่างนี้ดิวะรับอะ ใช่ไหม เล่นซับมันต้องฮิวอย่างนี้ดิวะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวจะเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาชีบื้อจะเอาชีบื้อว้าย แม็กคีใจเย็นใจเย็น เจนจ้าใจเย็นจ้า เฮ้ยผมดึงก่อนชิบหาย ชิบหาย ว้าย ว้ายว้าย ว้ายเกือบตาย ดึงซึม ดึงมาก่อน ดึงแบ็ควิดีโอมาก่อน <laughs> เพื่อนจะด่า ดึงเพื่อนมาไม่เพื่อนด่าเรามั้งโอ้ยเดี๋ยว No one can hide from my sight โอเค ฮิวไปฮิวต่อไป จะอ้วกนิดนึงนะครับขนาดคนเล่นยังจะอ้วกเลยตอนนี้ โอเคดึงต่อไปดึงต่อไป โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระอาจารย์ธรรมโชติใจเย็นนะ โอเค อยู่ได้อยู่ครับอยู่ได้อยู่ โอเคโอเค โอเค อ้าวผมต้นไม้โชว์ไงแล้วผมต้นไม้โชว์เลย เฮ้ยเฮ้ยผมดึงเออสวย ผมดึงสวยจัด ผมก็ขึ้นไง แล้วเขาจะดูดผมผมก็ขึ้น ต้นไม้ของพ่อแค่นั้นเอง โอเค ต้นไม้หมดพอดีครับ มันไม่ทันได้โจมตี เพราะผมเก่งมาก ผมจะเป็น Lifeweaver ที่เก่งที่สุดในจักรวาลนี้ จักรวาลนี้ โอเค แน่ๆข้างบนเห็นนะเมื่อกี้ แวบแวบแวบ โอเคโอเคโอเค เอ๊ะแล้วเพื่อนไปไหนนะ เพื่อนไปเปลี่ยนตัวเหรอ มันบอกไม่วางแล้วอ๋อข้างหลังมีแน่แน่แน่คิริโกะ เฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรกูกดอะไรของกูเนี่ย <laughs> โลกจัดอะ เอาเด เอาเดแล้วเพื่อนผมก็สู้อยู่ เพื่อนผมก็สู้อยู่ อย่าเพิ่งแพ้นะทุกคน ก็อย่าเพิ่งแพ้นะ เฮ้ยมันไฮนู้นมันไฮนู้นมันไฮนู้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยจะอันแน่ไม่โดนผมหลบหลังเสา ผมหลบหลังเสาไง ปึ๊บ โอเคโอเคผมดึงมาได้อยู่ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเมอร์ซี่เขานี่มาเอาตายแล้วเอาตายแล้วเอาตายแล้วเอา เฮ้ยเอา ผมยอมปะถ้าผมไม่ยอมไง ผมไม่ยอมไงผมเอาสุดอะ ผมเอาสุด defeat โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย กวนที่ไหน ใจออกนะฮิวไป ก็ผมเป็นฮิวผมเป็นฮิวไงกูจะมาเฮ้ยอะไรอะไรโดน damage อะไรเนี่ย อะไรอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ฮิวก่อนผมฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนฟาร่าเหรอ ฟาร่าอีกแล้วฟาร่าอีกแล้ว โอ้เกือบโดนเฮ้ยไรฮาร์ดไรฮาร์ดจะตาย อาจะตายผมต้องดึงผมต้องดึงผมต้องดึง ผมต้องดึง ฮึบ โอเค ดึงได้ละดึงได้ละดึงได้ละโอเคโอเคเฮ้ยฟาร่าโอ้โหเมอร์ซี่เมอร์ซี่อยู่ไหนวะ เมอร์ซี่อยู่ไหนวะเฮ้ยโอลิสาอย่าพึ่งมันแน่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 เฮ้ยจ้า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  เฮ้ยจ้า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  จ้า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  อยู่ไป อยู่ไป อยู่ไปอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน เฮ้ยแน่ฮันโซ ไม่ใช่วันนี้นะ ไม่ใช่วันนี้ not today not today โอ้โห ฮันโซแตก อ้าวเมอร์ซี่อะไรดิเมอร์ซี่เหรอเมอร์ซี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะฮึบอย่าเพิ่งล่วงอย่าเพิ่งล่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิริโกะคิริโกะสวยสวยครับ เฮ้ย
What the fuck?
ดูความรวดเร็วเลยครับพี่ ดูความรวดเร็วเลยครับ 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 ปึ๊บปึ๊บถ้าผมฮิวต่อถ้าผมฮิวต่อ ถ้าผมฮิวต่อปึ๊บ โดนแน่เมอร์ซี่เมอร์ซี่หลายรอบละ เมอร์ซี่หลายรอบละ ปึ๊บโอ้โหฮันโซเย้ย เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิมาดิยังไม่ล่วงหรอกเว้ย ยังไม่ล่วงหรอกเว้ยเฮ้ย ไลฮาร์ดไม่นะ ล่วงสองรอบแล้ว ล่วงสองรอบแล้วนะไลฮาร์ด ไลฮาร์ดล่วงสองรอบละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งตายกันเด้อ อย่าเพิ่งตายเด้อ จะสวย สวย สวยครับสวยครับเอ็กโค เอ็กโคเอ็กโค เอ็กโคเอ็กโค สวย สวยครับทุกคน สวยครับหลายรอบแล้วนะฟาร่าหึหึหึ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ ใครทำอะไรกูอะ หิวให้ก่อนหิวก็หิวให้ก่อนหิวให้ก่อนโอเค โอเคโอเค โอเคไอโคมัน ไอโคมันเลยลูก ไอโคมัน สวย สวยไอโค ล่วงเอง สวยครับไอโค สวยครับ สวยครับไอโคครับ โอเค โอเค สวยครับสวยครับสวยครับทุกคนสวยครับ เออเอามัน เอามัน เอามัน มันหน้าบ่อเอามันหน้าบ่อเอามันหน้าบ่อเอาดิ เอาดิ เอาดิสวย สวยไอโคสวย ไอโคสวยจัด ไอโคสวยจัด เฮ้ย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 ไรฮัท โอเค ใช้ไปได้อยู่ครับเกือบละเกือบละ หิวไปก่อนหิวไปก่อนหิวไปก่อน โอเค โอเค ใครต้องการหิวอ่ะโอเคโอเค ให้หิวครับให้หิวไปให้หิวไปก่อน น่าจะยังไม่มีใครสำเร็จเฮ้ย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 ดูอะไรอ่ะ ฟาร่าเหรอ ฟาร่าอีกแล้วเหรอ สวยไอโคสวย ไอโคสวย สวยครับ โอเค โอเคฮะโอเคฮะไม่มีดึงแล้วเด้อ ไม่มีดึงเด้อไม่มีดึงแล้วเด้อเพื่อน
無量空処。
โอเคหิวไปก่อนหิวไปก่อนหิวไปก่อน ผมยังได้อยู่ step ผมยังได้ step ผมยังโอเค step ผมยังโอเคชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหายแล้วเพื่อน โอเค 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 step ผมยังได้อยู่ step ดาวรุ่งผมยังได้อยู่ step เอา step ผมยังได้อยู่ สวยเพื่อน ฮิวแล้วผมฮิว ผมฮิวก่อนแล้วผมฮิวก่อน ตายสวย สวยครับ step ดาวรุ่งผมใช้ได้ ผมยังไม่หวั่นไม่หวั่นเฮ้ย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 อะไรใครมันจะทำอะไรกูอีกเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  ได้เล่นนะเดี๋ยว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 ใครอีกวะ เอ้ยเฮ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 ้ยฟาร่าเหรอฟาร่าเหรอ ฟาร่าเหรอ อยู่ไหนวะน่ะ ชิบหาย ชิบหาย โอเคสวยครับ ใคร EMP วะ โอ้ยอติไม่เข้า สวยครับโอ้โหเพื่อนเกมนี้โคตรเก่ง แล้วเพื่อนเกมนี้โคตรเก่งอ่ะคือซับมันดีด้วยแหละนะดูฮิวดูฮิวก็ดูฮิวซะก่อนก็ดูฮิวซะก่อน รอบนี้ผม step เอาจริง step รอบนี้ผมเอาจริง ผมจะไม่ปล่อยเหมือนเกมที่แล้วฮันโซ ฮันโซ ฮันโซคุณต้องรอด ฮันโซ ฮันโซชิบหายแล้วกูฮิวใครมั่งไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้เฮ้ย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 อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามาทำอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกใช่มันบอกใช่ มันบอกใช่โอเคโอเคเราก็ทำ damage ได้นี่หว่าเออ โอ้โหใช่ว่าเราจะเบา ใช่ว่าเราจะเบาเมื่อไหร่ สวยครับเพื่อน สวยครับสวยครับ เพื่อนทำดีอะเพื่อน ฟาร่าเหรอฟาร่า หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยว โอ้ โหเกือบตาย โอเคฮิวให้ก่อน ฮิวเพื่อนไปก่อน เฮ้ย โอ้ยเพื่อน ชิบหายแล้วเพื่อนลึกเกินครับเมื่อกี้ดึงไม่ได้ เดี๋ยวรอ สวย สวย ดึงก่อนเดี๋ยวเพื่อนแตก เดี๋ยวเพื่อนแตกดึงก่อน เฮ้ยฟาร่าอย่ามาแซมแลม ฟาร่าอย่ามาแซมแลมแถวนี้ โอ้ชิตโอ้ชิต โอ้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  no โอ้ no โอ้โอ้โอ้ no โอ้ขอบคุณครับคุณที่ให้ผมไปทางอื่นเฮ้ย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  อย่าทำอย่างนี้กันเถอะนะ เราสมานฉันท์กันดีกว่า อย่าเด้อ อย่าโอเค ยืมไปก่อนยืมไปก่อน ชิบหายแล้วเพื่อนหายไปไหนหมด เพื่อนหายไปไหนหมด เฮ้ยเฮ้ยอะไรฮะไม่แล้วชิบหายแล้ว ชิบหายของจริง เดี๋ยวนะแอนนาใจเย็นแอนนาใจเย็นนะ แอนนาใจเย็นนะ เดี๋ยวรอทีมก่อนเดี๋ยวรอทีมก่อนใจเย็นใจเย็นฮึบ มันต้องจังหวะนี้ดิวะ เอา ก็ทำลายได้คุณสร้างได้ผมก็ทำลายได้ก็แค่นั้น ไปอีกแล้วไลฮาร์ดไปอีกแล้ว ไลฮาร์ดไปอีกแล้ว มาดีต้นไม้ของพ่อ แล้วผมมีต้นไม้ของพ่อก็แค่นั้น ผมมีต้นไม้ของพ่อคุณจะทำอะไร สวยเพื่อนสวยจัดโอ้โห beautiful beautiful color โอ้โหเพื่อนแม่งสเต็ปดีว่ะ เพื่อนแม่งสเต็ปดาวรุ่งว่ะทุกคน แม่ง เฮ้ย สวยสวยมากเลยฮะโอ้โหเอาเข้าสุดอ่ะ เฮ้ยใจเย็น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  แม่ ไอตัวนั้นมันชื่ออะไรนะ ตัวใหม่ครับเฮ้ยเดี๋ยวดึงผมดึงได้ผมดึงได้โอเคมันมุดได้นี่หว่ามันมุดดินได้นี่หว่าเดี๋ยวฮิวให้ฮันโซก่อนโอเค ไลฮัทดึงไลฮัทก่อนชิบหายจะดึงไลฮัท เฮ้ยฟาร่ามันร่วงมาเมื่อกี้อ๋อไม่ร่วงนะโอเค นึกว่ามันร่วงโอเคฮิวไปก่อนแอนนาฮิวแอนนาฮิวไหวเปล่า แอนนาฮิวไหวเปล่าวิสวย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 เอามันหลับเอามันหลับเอามันหลับสวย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  ทรงดีทรงดี มาเดมาเด หลายรอบเลยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนี้คือไม่ใช่แล้ว โดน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 หลับสองรอบไงโดนหลับสองรอบ <laughs> นอนแล้วนอนอีก เอ้ยไลฮาร์ดไปไหนอะ ไลฮาร์ดไปไหนอะคุณโซเจอร์โซเจอร์มานี่ก่อน มานี่ก่อนแล้วผมเอานี่พังก่อนโอเคผมเอานี่พังก่อน โอเคเฮ้ยฮิวเพื่อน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 โอเคโอเคโอเคมันหลับมันหลับโอเคสวย มันเกินไป โอ้ซับตรงนี้มันเกินไป เกินไปปะ <laughs> ดูทำหน้า <laughs> โอเค เฮ้ยฝั่งเขาได้เหรอโอ้โหไม่ดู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 ฝั่งเขาได้ไม่ดูแล้วไม่ดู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 